มาต่อข่าวนี้เลยนะคะ ต้องตั้งใจดูดีๆเลยค่ะ เพราะว่าฉากที่เราจะให้ดูกันในละครหนึ่งในทรวงฉากนี้นะคะ เป็นฉากน้องญาญ่าอุรัสยา สวมใส่ชุดว่ายน้ำเข้าฉากค่ะ โดยได้ยกกองกันไปถ่ายทำถึงริมทะเลจังหวัดภูเก็ตเลยทีเดียวค่ะ แต่จะบอกว่าไม่ได้เห็นน้องญาญ่าในชุดว่ายน้ำสุดเซ็กซี่แน่นอนค่ะ เพราะว่าชุดว่ายน้ำที่น้องญาญ่าใส่นี้นะคะ ก็เป็นการ สวมใส่ชุดว่ายน้ำแบบย้อนยุคเข้าฉากค่ะ ก็เรียกว่าน่ารักสดใส แล้วก็เข้ากับสมัยในละครด้วยนะคะ ผู้จัดแหม่มทิติมาแล้วก็ป้าแจ๋วก็ได้นำทีมนักแสดงไปปักหลักถ่ายทำกันที่บ้านหลังสวยริมทะเลค่ะ ก็สมมุติให้เป็นบ้านพักต่างอากาศของครอบครัวพระเอกก็คือหนุ่มเจมส์จิ ซึ่งนอกจากพระนางแล้วก็ยังมีแฟร์กันดนมิเชลเบอร์แมน พี่อุ้ยเกรียงไกรบอลจิตภานุ แล้วก็สองแม่ลูกนุ่นรุ้งทองกับเนยโชติกาที่มาคอยสร้างความวุ่นวายด้วยนะคะ การยกกองไปถ่ายทำที่ต่างจังหวัดแบบนี้ก็ดูจะถูกใจคู่นี้เลยค่ะ เจมส์จิกับน้องญาญ่านะคะ เพราะว่าเมื่อไม่ได้เข้าฉากก็ชวนกันเล่นสนุกสนานแบบนี้ค่ะ ถือว่าเป็นการไปพักผ่อนในตัวด้วยนะคะ ทั้งคู่ดูจะชื่นชอบเป็นพิเศษเลยทีเดียวค่ะ
ครับ
คือจริงๆเรียกว่าเรื่องนี้ครับไม่ค่อยได้อยู่กับที่ครับ
ใช่ค่ะ
ไปกันทั่วเลยไม่เรื่อง
คือเราเรามีสองอย่างค่ะเราเราจะออกงานหรือว่าเราจะไปเที่ยวกัน
ใช่ครับ
สนุกดีค่ะ ตอนนี้ก็แบบว่า เริ่มทุกคนเริ่มแบบว่าคุ้นเคยกันแล้วค่ะ ก่อนห้าสี่สามสองก็จะ ย่าเย่อะไรอย่างนี้
มันลงตัวกันเรียบร้อยแล้วครับแล้วตอนนี้ก็ถ่ายกันสนุกสนานครับก็เล่นกันตามบทบาทบ้างเล่นกันนอกอันบ้างอะไรเงี้ยครับ
ค่ะนอกจากที่ภูเก็ตแล้วนะคะผู้จัดพี่แหม่มทิติมาค่ะ
ครับ
ก็บอกว่ายังไปถ่ายทำอีกหลายที่เลยนะคะ มีทั้งลำปางอยุธยาประจวบคีรีขันธ์หัวหินค่ะ เพราะว่าต้องใช้ฉากสวยๆของบ้านเก่า เพราะว่าเป็นละครพีเรียดนะคะ
ครับ
ซึ่งบ้านที่ภูเก็ตที่เห็นอยู่ในสกู๊ปเมื่อสักครู่นี้ก็ไม่เคยถ่ายทำละครมาก่อนด้วยค่ะ ตอนนี้หนึ่งในซวงก็ถ่ายทำไปได้เกือบครึ่งเรื่องแล้วนะคะเมื่อกี้คุณอากนิตรอดูฉากน้องญาญ่าใส่ชุดว่ายน้ำเหมือนคุณผู้ชมด้วยหรือเปล่าคะแต่ว่าน่ารักจริงๆนะคะ
อืม ครับผม <laughs> ครับ น่ารักครับ ต้องบอกว่าน้องญาญ่าเนี่ยเขาใส่ชุดอะไรก็น่ารักอยู่แล้วได้เปรียบนะฮะ
อืมแหมนะคะ
<chuckles>